โหลเดียวกัน ตัดเสื้อเหมือนกันตัดรองเท้าเหมือนกันใครใส่ได้ไม่ได้เรื่องของแกไม่ใช่เรื่องของฉัน แต่เราต้องเป็นผู้บริหารใหม่ว่าเราต้องทำทุกอย่างให้เหมาะสม กับสิ่งที่เรามี ไม่ใช่ไปลอกเลียนแบบคนอื่นเข้ามาแล้วทำไม่ได้ แล้วก็พยายามจะบังคับให้ทุกคนทำตามที่เราต้องการเพราะเราเห็นว่ามันดี แต่เราต้องดูว่าทรัพยากรของเรา เนาะมันมีคุณภาพแบบไหนแล้วควรเด่นตรงไหนเพราะฉะนั้นที่เราบอกว่าสมศ.เขาบอกว่าถามว่าโรงเรียนคุณจะเอาเด่นอะไร หาให้ได้หาจุดเด่นให้ได้แล้วทำโปรเจกต์ให้ไปสู่จุดเด่นตรงนั้นไม่ใช่ว่าอู้ฉันไปดูงานมาโรงเรียนนี้เขาดีปั๊บไปพยายามทำให้เหมือนเขาทั้งๆที่ครูเราก็ไม่มีศรัทธาอะไรก็ไม่มีแต่ผู้บริหารอยาก ครูเขาก็ต้องแอนตี้ถูกไหม เข้าใจที่คุณพูดเนาะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามผู้บริหารต้องเปิดใจ ต้องเข้าใจ นะเพราะฉะนั้นเริ่มจากการที่ว่าจริงใจอ่ะจดจริงใจ จริงใจเข้าใจ นะ พอเราจริงใจจริงใจคืออะไร ทุกคนก็จะทำไมคะ อ๋อแหมท่านรองท่านนี้ดีจังเลยเว้ยท่านผู้บริหารท่านนี้จริงใจมากเลยเข้ามาก็เห็นยิ้มแย้มแจ่มใสเข้ากับคนได้ดีใช่ไหมไม่ใช่เข้ามาถึงเฮ้ยผู้บริหารมาไม่กล้าเว้ยไม่กล้าพูดไม่กล้าเปิดใจตัวเองไม่กล้าเปิดความคิดของตัวเองเพราะฉะนั้นเราต้องจริงใจยิ้มแย้มแจ่มใสมีทัศนคติที่ดีนะฮะพอจริงใจแล้วเมื่อกี้ครูบอกว่าอะไรนะ เข้าใจ เข้าใจทุกอย่าง ทุกอย่างแปลว่าอะไรต้องศึกษาเรียนรู้ก่อนเป็นผู้บริหารต้องศึกษาเรียนรู้ว่ากลุ่มมันมีกี่กลุ่มในโรงเรียนเรา แล้วกิจกรรมไหนที่มันจะทำให้ละลายพฤติกรรมของครูทั้งหมดทั้งโรงเรียนให้เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราเล่นเกมเนี่ยมันละลายพฤติกรรมไหม จากไอ้ที่แบบไม่กล้าไปถูกตัวเขาไม่กล้าอะไรจริงๆอ่ะมันมีเกมเยอะแยะเนาะถ้ามีโอกาสเนี่ยเราน่าจะฝึกทักษะตรงนี้ พอทำให้เขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยรีแลกซ์จังเลยเฮ้ยคนนี้เห็นมันเตะเตะเอ้ยจริงๆไม่ใช่เลยเวลาที่เขาตอบคำถามเวลาที่เขาพูดอะไรเนี่ยเขาดีนะ ทัศนะมันจะเปลี่ยนจากการที่เราได้ละลายพฤติกรรมได้ให้โอกาสที่เขาจะทำกิจกรรม นะเพราะฉะนั้นเวลาก่อนทำอะไรปั๊บหนึ่งละลายพฤติกรรมก่อน จริงใจเมื่อกี้คุณว่าอะไรนะจริงใจเข้าใจแล้วไงอีก ข้อที่3นะข้อที่3คุณต้อง รู้จัก ได้ข้อมูลอ่ะข้อที่3คือได้ข้อมูลที่ชัดเจน นะพอเข้าใจคนเข้าใจอะไรต่างๆแล้วเอาข้อมูลที่มันชัดๆขึ้นมานะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะจัดกิจกรรมอะไรเนี่ยถ้าคุณเข้าใจแล้วคุณได้ข้อมูลที่แท้จริงคุณข้อต่อไปคือส่งเสริม ข้อต่อไปคือส่งเสริมส่งเสริมคืออะไร สำคัญไหมส่งเสริม สำคัญพอเรารู้ว่าเขาอยากได้อะไรแล้วปั๊บได้เดี๋ยวครูหาห้องให้ได้เดี๋ยวเราจัด อาหารว่างให้ได้เดี๋ยวเราเตรียมอันนี้ให้เขาพอใจไหมพอใจ เอาอยากได้อะไรบอกมาอันนี้พี่ทำให้ไม่ได้นะอันนี้นะเอาไปหาคนนี้นะอย่างนี้โอเคไหมแค่นี้พอ เขาก็รู้สึกเป็นไงละ ร่วมมือเขารู้สึกว่าเราเป็นไงส่งเสริมเขา ข้อต่อไปคือส่งเสริมเสร็จต้องพัฒนา นะต้องพัฒนาพัฒนาคืออะไร พอเราให้เขาทำเสร็จแล้วเราต้องประเมินไหม ประเมินว่าเนี่ยที่น้องทำไปแบบนี้เห็นไหมเนี่ยจริงๆพี่นะจะบอกแล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกพี่ก็อยากให้หนู เข้าใจเนาะตรงนี้เป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้านะเดี๋ยวไปเขียนปัญหาไว้นะแล้วเดี๋ยวเราคิดโครงการกันใหม่นะเพิ่มเติมกันใหม่นะเดี๋ยวไปเขียนโครงการมาใหม่โอเคปะเรียกว่าพัฒนา เพราะฉะนั้นมีกี่ข้อ5ข้อมีอะไรบ้าง จริงใจ เข้าใจ ได้ข้อมูลที่ชัดเจนส่งเสริมและพัฒนา นะครบไหมครบวงจรเพราะฉะนั้นการเป็นผู้บริหารอันนี้เป็นกิจกรรมไหม เป็นกิจกรรมไหมเป็นทักษะไหม เป็นกระบวนการใช่ไหมกูให้เป็นขั้นตอนใช่ไหมเราเรียกว่าทักษะกระบวนการและทักษะกระบวนการนี้มันก็เป็น PDCA ใช่ไหม ถูกไหมมันก็คือเรื่องที่เราจะต้อง plan คุณจะ plan ได้ต่อเมื่อทำไม คุณจะ plan ได้ต่อเมื่อคุณทำไม คุณเข้าใจเรื่องนั้น คุณรู้ปัญหาเรื่องนั้น ถูกไหมคุณถึงจะมาวางแผนได้ว่าเราจะจัดกิจกรรมอะไรพอจัดกิจกรรมปั๊บใช่ไหมลงมือทำก็ต้องส่งเสริมเขาใช่ไหมดูพอดูเสร็จ act ใช่ไหม ทำไมประเมิน พอส่งเสริมแล้วก็ลองประเมินเสร็จมาทำไมมาพัฒนา โอเคไหมเข้าใจเนาะไป apply ให้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สิ่งที่ครูพูดเนี่ยคือประสบการณ์ทีนี้เหลือกี่เวลาเท่าไหร่ลูก โอ้ย มีเบรกเหรอ ไม่ต้องเบรกก็ได้ ได้ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดถึงนี่แล้วนะบุคลิกภาพแล้วนะจบเพราะทีนี้มาดูว่าตอนที่พวกคุณจะต้องไปสวนกุหลาบ เนาะ เบื่อยังเนี่ยจะเข้าห้องน้ำไหม ไม่นะอ่ะอาจจะได้จบแล้วเดี๋ยวเราจะได้แยกย้ายกันไปเตรียมตัว จะพูดคำว่าคุณครูจะให้ประสบการณ์ว่าครูเป็นคุณครู คุณครูไม่ได้อยากไปอบรมเป็นผู้บริหาร อยากเหมือนกันแหละแต่มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ เนาะอยู่กับเด็กเนี่ยมันน่ารักพอเรามาเราแต่โชคดีที่สวนกุหลาบเนี่ยพอเราเป็นหัวหน้างานขึ้นมาแต่เสียดายตรงที่ว่าการเป็นหัวหน้างานของเราเนี่ยเราจะพัฒนาคนเนี่ย โรงเรียนสวนกุหลาบนี่โชคดีอย่างหนึ่งก็คือ หัวหน้างานหลายๆคนคุณครูเนี่ยมีทัศนคติที่รักโรงเรียนสำคัญที่สุด สำคัญที่สุดก็คือทำไมตั้งคำถามว่าทำไมเขารักสวนกุหลาบ เหมือนในโรงเรียนเราเราอาจจะตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมพวกนี้เขารักโรงเรียนจังเลยครูเก่าๆนี่เขารักโรงเรียนมากเลยเนาะเราเป็นครูใหม่มาเรายังโอ้โหทำตามไม่ได้เหมือนพี่เขาเพราะเขามีความดีงาม อันนี้หัวใจเรากำลังจะพูดคำว่าวัฒนธรรมองค์กรหัวข้อ เรื่องของวัฒนธรรมองค์กรอันนี้จริงๆอ่ะเป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องที่เดิมอ่ะไม่ค่อยมีใครพูดไม่ค่อยจับขึ้นมาเป็นก้อนแต่ขณะนี้ครูกำลัง ให้ความสำคัญกับคำว่าวัฒนธรรมองค์กรเพราะว่าการที่เราจะพูดทั้งหมดมาเมื่อกี้ได้เนี่ย ต่อเมื่อเราทำไมกัน มองไปในทิศทางเดียวกันถูกปะ เราจะให้ครูรัก และทำโครงการให้เราต่อเมื่อเขารู้ว่าเขาทำแล้วเขาได้อะไร สิ่งที่เขาทำให้ได้อะไรปั๊บ อันดับแรกสิ่งที่เราต้องให้เขาคิดได้ก็คือเขาต้องทำให้โรงเรียน เขาต้องทำให้สถาบัน เขาต้องทำให้เด็ก เพราะฉะนั้นสถาบันมาอันดับหนึ่งชื่อเสียงโรงเรียนเราต้องมาอันดับหนึ่งเพราะถ้าชื่อเสียงโรงเรียนเราอันดับหนึ่งปั๊บผู้ปกครองเห็นความสำคัญเอาเด็กมาเข้า แล้วเราให้ความสำคัญกับเด็ก เขาอยากเอาเด็กมาเข้าไหม อยากเขาอยากร่วมมือกับโรงเรียนไหมอยากแล้วถ้าเขาร่วมมือกับโรงเรียนสิ่งที่มันได้คืออะไร ถ้าผู้ปกครองและนักเรียนร่วมมือกับโรงเรียนสิ่งที่ได้คืออะไร ตัวเราได้ไหม อยากคิด ถ้าเราได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองเราได้รับความร่วมมือจากเด็กแล้ว ผลมันจะมาถึงตัวเราไหม เอาใครว่าถึงยกมือ
ถึงสิก็เราทำแล้วมัน
ใครว่าไม่ใครว่ามันก็อย่างนั้นอาจารย์ไม่ได้เกี่ยวเพราะผมก็ตั้งใจงานของผมอยู่แล้ว แต่จริงๆมันเกี่ยวเพราะอะไรเพราะถ้าผู้ปกครองเขาเห็นดีเห็นงามกับเราเขาก็ร่วมมือกับเราถูกไหมห้องเด็กห้องเราก็โอเคใช่ไหมและถ้าโรงเรียนเราทั้งโรงเรียนเนี่ยมีเครือข่ายผู้ปกครองมีเด็กที่โอเคมีคนดูแลดีมีนู่นนี่ดีไปโรงเรียนเราก็จะสร้างชื่อเสียงได้เร็วตามนโยบายที่เราวางเพราะเราเป็นผู้บริหารถูกปะ ถูกไหมเข้าใจนะเพราะฉะนั้นที่เขามีอยู่ข้อหนึ่ง community จำได้ปะ ถูกไหมประเมินอะ community คุณไป community ไหม คุณได้ผ่านเข้าไปในชุมชนแล้วชุมชนรู้ไหมชุมชนเข้ามาช่วยไหมมันจะมี ผลตรงนี้เพราะฉะนั้นจุดหนึ่งที่เรากำลังพูดกันก็คือวัฒนธรรมองค์กรต้องให้ทั้งผู้บริหารครูนักเรียนผู้ปกครองและชุมชนเข้าใจ วัฒนธรรมองค์กรอ่ะทีนี้วัฒนธรรมองค์กรคืออะไรใครตอบครูได้ วัฒนธรรม เรียนแล้วเรียนมาตั้งแต่เด็กม.4 วัฒนธรรมคืออะไร วัฒนะแปลว่ายั่งยืน วัฒนะแปลว่ายั่งยืนช่วยกรุณาจดไว้ด้วยนะคะ วัฒนะแปลว่ายั่งยืน ธรรมะแปลว่าสิ่งที่ดีเพราะนั้นวัฒนธรรมก็คือสิ่งที่ดีงามที่ยั่งยืนสืบทอดกันมานะจากบรรพบุรุษมาถึงเราใช่ไหมเพราะนั้นวัฒนธรรม นี่อันนี้เป็นเลคเชอร์เลยนะเพื่อจะได้ความคิดเข้าไปวัฒนธรรมมี4ด้าน วัตถุธรรมจำได้ยังเริ่มได้ยังวัตถุธรรมคืออะไร คุณใส่ชุดนักศึกษาเป็นวัตถุธรรมไหม เป็นถ้าคุณใส่วัฒนธรรมองค์กรเดียวกันแต่งตัวเหมือนกันปั๊บคุณไปไหนมันจะเกิดอะไรขึ้น Impact โอเคไหมมันเดินมาหุ้ยมันพลังมาเลยไอ้โรงเรียนนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ยครูโรงเรียนนี้เขาสามัคคีแม่ใส่แดงมาเขียวมาโอ้โหมากันลงจากรถมาไม่รู้คนไหนเป็นครูคนไหนเป็นนักเรียนคนไหนเป็นผู้ปกครองถูกปะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นคำว่าวัฒนธรรมด้านวัตถุยกตัวอย่างเช่นการแต่งกาย อะไรก็ได้เนี่ยโต๊ะเก้าอี้อะไรต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าวัฒนธรรมทางด้านวัตถุข้อที่2วัฒนธรรมทางเรื่อง วัตถุธรรมคติธรรม คติก็คือความดี คติธรรมก็คือความคิดดีเกี่ยวกับศาสนาอะไรก็ได้ความเมตตาความมีคุณภาพอะไรเนี่ยคนไทยมันต้องมีเรื่องนี้ความกตัญญู นั้นเราต้องสอนวัฒนธรรมเรื่องนี้ให้เด็กไหม กตัญญูรู้คุณต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ราชวงศ์ ใครจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ความเป็นประวัติศาสตร์ความเป็นตัวตนของเรายังต้องอยู่เพราะเราเป็นคนไทยมีวัฒนธรรมไทย สถาบันต้องอยู่โอเคไหมข้อที่3คติธรรมแล้วก็สหธรรม สหธรรมแปลว่ามารยาท วัฒนธรรมที่เกี่ยวกับมารยาทคุณเป็นคนไทยคุณมีมารยาทที่ดีเวลาคุณไปเจอปรากฏตัวคุณมีมารยาทที่ดีที่สุดที่เขาเห็นชัดเลยเรื่องอะไร การไหว้ ง่ายไหม ง่ายการไหว้การแต่งกายถูกไหม มารยาทในการรับประทานอาหาร ถูกไหมคะมารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่มารยาทในการไหว้พระพวกนี้เราต้องให้เด็กไหม ให้ นะเราต้องเห็นความสำคัญของวัฒนธรรม ข้อที่4นิติธรรม เนติธรรมหรือนิติธรรมวัฒนธรรมประเภทนิติธรรมเนติธรรมก็คือกฎระเบียบ กฎระเบียบวินัยกฎหมายต่างๆเพราะฉะนั้นโรงเรียนมีกฎไหม โรงเรียนมีระเบียบไหมมีเพราะฉะนั้น4ตัวเนี่ยมันใช้คำว่าแค่วัฒนธรรม วัฒนธรรม4ตัวเนี่ยใช้ตั้งแต่ชาติทุกชาติต้องมี4ตัวนี้ เราบอกวัฒนธรรมคำว่าองค์กรล่ะ ถ้าบอกวัฒนธรรมไทยก็คือชุดไทยอะไรก็ว่าไปใช่ไหมเมื่อกี้นะแต่เรากำลังพูดว่าวัฒนธรรมองค์กรโรงเรียนของเธอ วัฒนธรรมองค์กรคืออะไรองค์กร องค์กรคือ สถาบันเราใช่ไหมอย่างเช่นโรงเรียนสมมุติ มีมาจากเตรียมพัฒน์อย่างเงี้ยใช่ไหมวัฒนธรรมองค์กรเตรียมพัฒน์ใหญ่เขาเป็นอย่างเงี้ยสืบทอดลงมาอย่างสวนกุหลาบเงี้ยตอนนี้มี11แห่งใช่ไหมเพราะนั้นแม่พี่ใหญ่เขาใส่ชมพูฟ้าก็ต้องชมพูฟ้าหมดถูกไหมไม่ใช่แบบว่าเราเป็นเรื่องเดียวกันมาจากพื้นฐานเดียวกันรากเดียวกันแล้วแยกย้ายกันไปคนละที่แต่เรายังมีวัฒนธรรมองค์กรที่หลอมสร้างเด็กขึ้นมาให้เป็นไปตามปรัชญาของโรงเรียนแรก ทันยังเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมองค์กรมันจึงต้องมีอยู่ เขาทำยังไงสืบต่อกันมาจนมาถึงปัจจุบันเราจะแก้ปัญหายังไง ให้ยังคงรักษาความดีไอ้ไม่ดีมันหายไปเอง วัฒนธรรมที่ไม่ดีมันหายไปไหมถ้าไม่มีคนใช้ ถูกป่ะถ้าไม่มีคนชอบมันหายไปแต่ถ้ามันดีมันจะทำไมมันจะคงอยู่แล้วในหน้าที่ของพวกที่เป็นผู้บริหารเป็นครูปั๊บก็ต้องดูว่ารุ่นพี่เขาทำอะไรมาแล้วมันดีอ่ะ แล้วเราก็ควรที่จะรักษาไว้เพราะอะไรเพราะอันนี้คือ unity ความเป็นหนึ่งเดียวกัน อันนั้นวัฒนธรรมองค์กรก็คือการจัดองค์กรให้เป็นหนึ่งเดียวกันไปตามรูปแบบที่ดีงามที่มีอยู่ วัฒนธรรมองค์กรคือการจัด หน่วยงานของเราเนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียวกันเป็นไปตามประเพณีและวัฒนธรรมที่เขาทำกันต่อมา เพราะฉะนั้นสวนกุหลาบทำไมเราถึงต้องไปพิพิธภัณฑ์ ทำไมเราต้องไปเข้าพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์คืออะไร พิพิธภัณฑ์คืออะไร ทุกโรงเรียนมีพิพิธภัณฑ์ไหม ไหนโรงเรียนไหนมีพิพิธภัณฑ์บ้าง มีไหม ไม่มีมีแต่ห้องแหละห้องเก็บโล่ ถูกไหมห้องเกียรติยศถูกป่ะ ห้องเกียรติยศดีไหมดี ถูกไหมมันมีคุณค่าใช่ไหมและถ้ามันเป็น พี่เวลาเราพูดคำว่าไปพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติโหมีแต่พระมีแต่ โครงนู่นนู่นนี่นั่นไม่เห็นอยากเข้าเลยแต่จริงๆพอเราเข้าไปแล้วมันอาจจะทำให้เราเกิดความรู้สึกสำนึกย้อนกลับมาก็ได้ว่า มีอย่างนี้ด้วยเหรอประเทศเรามันคิดอย่างนี้เหรอมันเป็นอย่างนี้เหรอมีวัฒนธรรมอย่างนี้ทีนี้วัฒนธรรมของพิพิธภัณฑ์สวนกุหลาบเนี่ยครูเป็นคนทำขึ้นมาเอง จากการที่เรามองว่า เราจะสร้างความ ภาคภูมิใจให้เด็กเนี่ย เราจะสร้างความภูมิใจโรงเรียนบางโรงเรียนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีตรงนี้เนาะ ก็ไม่ต้องไปทำเยอะขนาดนี้แต่ให้ตระหนักว่าเราจะสร้างคุณภาพของเราให้มันเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาจากการที่เรามาเรียนแล้วเรามีความรู้สึกว่าอันไหนควรเก็บเป็นอนุสรณ์เพื่อให้คนรุ่นต่อไปได้เรียนรู้เป็นวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงต่อไป อย่างเมื่อกี้เราบอกว่ามีห้องเกียรติยศ เราจะมีผอ.ใช่ไหม ถูกไหมเราก็จะมีเหรียญมีตราได้นู่นได้นี่ใช่ไหมพอเวลาเข้าไปคนเข้าไปใจก็ฟูทำไมว่าโรงเรียนนี้ทำไม โอ้เขามีอะไรดีๆนะไม่ใช่เข้าไปแล้วมันดูเว้งว้างอย่างเรียนนี้ไม่เคยส่งประกวดอะไรเลยไม่เคยทำอะไรเลยนะจริงๆเขาทำนะแต่มันไปอยู่ห้องพักครูหมด ถูกปะ มันก็ไม่สามารถที่จะเปล่งบารมีออกมาว่าเฮ้ยพอเข้าโรงเรียนมาปั๊บมันมีโครงสร้างเข้ามาถึงโอ้นี่ธงสีชมพูฟ้าไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้โน่นตรากุหลาบอะไรเฮ้ยเขามีอะไรที่เป็นสัญลักษณ์เขามองดูแล้วว่าเป็นอะไรที่เข้ามาแล้วเขารู้สึกว่าพวกเดียวกันอะกลุ่มเนี้ย ตรงนี้ครูก็สร้าง พิพิธภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ยจากการที่ครูคิดครูทำวิจัยก่อนครูทำวิจัยว่าสวนกุหลาบเนี่ยมันครบ100